ไม่กังวลอดีตไม่กังวลอนาคตและเชื่อมั่นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเราทําตัวเราเราทําของเราให้ดีที่สุดเรามอบสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของสัตว์ที่เกิดมาในสังสารัตอันจะพึงได้นั่นก็ถือสุดยอดแล้วและเราผู้กําลังนําคําตถาคตไปให้แก่เขาก็ถือว่าเราเป็นรัตนหา เป็นแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลกคือผู้ที่ประกาศคำตถาคตและเราประพฤติทำสมควรแก่ทมด้วยเราก็เป็นรัตนห้าเรามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตนเองแล้วก็ผู้อื่นไม่มีอะไรจะประเสริฐไปกว่านี้เพราะการที่เราเกิดมาแล้วปล่อยตายไปเฉยๆก็เท่านั้นเราทำงานทางโลกไปก็เท่านั้นเกษียณแล้วจบแล้วก็เป็นคนแก่อยู่บ้านธรรมดาไม่ได้มีอะไร แต่ถ้าเราไม่มีธรรมะของพระศาสดาเป็นสารณะเป็นที่พึ่งในจิตในใจของเราการเกิดของเราเป็นหมันเปล่าไม่มีประโยชน์เลยทั้งที่ความเป็นมนุษย์นั้นสามารถรู้ธรรมะนี้ได้ธรรมะนี้รู้ได้เฉพาะมนุษย์และเทวดาเท่านั้นและบุคคลพระองค์ตรัสว่าสัตว์ที่ท่องเที่ยวในสังสาร,รนี่โอกาสจะได้รู้ธรรมะแบบนี้เกิดขึ้นได้ยากมากมีปริมาณเพียงแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้น ที่จะได้รู้ธรรมะนี้สัตว์ในปริมาณเท่าดินมาปตพีไม่ได้มีโอกาสรู้ธรรมะต,ตรงนี้ฉะนั้นวันนี้โยมมาได้สดับในพุทธวจนะหรือตถาคตภาสิตา,า,าคําที่ตถาคตภาสิตขึ้นมันเป็นอะไรที่ประเสริฐที่สุดแล้วนั้นเราก็ช่วยกันเผยแผ่คําของพระองค์ออกไปแค่สวดสัธยายเข้าฟัง